สวัสดีครับผมบักเด็จเด้อครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูปลานะครับที่ผมผสมไว้นะครับ ได้ไข่แล้วครับ แล้วผมก็ตักตัวเมียออกแล้วเหลือแต่ตัวผู้ให้มันดูไข่นะครับ ดูครับ ดูนะครับที่มันทำกับไข่ดูครับ ดูครับสังเกตท้องมันครับ มันกินไข่ครับทุกคน ดูสิครับ อือหือดูสิไข่จมหมดแล้ว บอกให้ดูแลไข่ ดันมากินไข่ซะนั้น เนี่ยตัวผู้นะครับไม่ใช่ตัวเมียนะครับ ดูดิดูท้องดูท้องสังเกตสังเกตท้องนะครับ โอ้โหนี่ต้องตักออกแล้ว โอ้โห เสียดายจริงๆดูนี่เต็มท้องเลย อือหือกินไปได้ไงเนี่ย โอ้โหไข่ลูกมึงแท้ๆโอ้โห ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ อือหือ ดูไข่ฮะอือหือ จมหมดแล้วไข่ อันนี้ก็กินอย่างเดียวเลยท้องจะแตกหมดแล้ว โอ้โห ให้ดูแลไข่ ดันกินไข่ โอ้ย อย่างนี้ ต้องเอาไปลงถัง อือหือ แยกออกมาเลยอยู่คนเดียวเลยมึง เฮ้ยอยู่ตัวเดียวเลยมึง อือหือท้องเป้งๆเลย อะไรกันเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว นี่หลับไปยังมาเบิ้ลหลับไปยัง อันนี้ อะไร เขียวกาแล็กซี่ อันนี้ มันติคัลเลอร์ อ๋อหลับแล้ว บ๊ายบายนี่บ๊ายบาย